ผมชื่อขุนคล้อย เสียงชายวัยกลางคนแต่ทว่าดูสุขุม ดังขึ้นในวงสนทนายามค่ำคืน รอบกองไฟที่สว่างไสวในลานกว้างของกลางป่าลึก คนที่นั่งล้อมวงอยู่ต่างจ้องมองเขาอย่างตั้งใจ เรื่องที่ผมเล่าอาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอมากับตัว เหตุการณ์สยองในป่าเมื่อ30 ปีก่อน และซ้ำรอยอีกหลายครั้ง ขุนคล้อยนิ่งไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังชั่งใจ ควันจากกองไฟและความมืดรอบข้าง ทำให้ผู้ฟังแทบหยุดหายใจ ในที่สุดเขาก็เริ่มเล่า เมื่อ30 ปีก่อน ผมได้รับมอบหมายให้ไปช่วยทีมวิศวกรและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ สำรวจหาต้นน้ำเพื่อวางโครงการสร้างฝายและระบบประปาภูเขาที่ภาคเหนือ พวกเรายังหนุ่มๆ แต่ก็ใจกล้าพอสมควร แต่ไม่รู้หรอกว่าป่าลึกมันจะน่ากลัวขนาดไหน จนกระทั่งเราได้พบมันจริงๆ ในช่วงเวลานั้นเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นทางภาคเหนือ หลายเส้นทางชำรุดเสียหาย การเดินทางของขุนคล้อยและทีมจึงเต็มไปด้วยอุปสรรค รถขนของต้องจอดริมหมู่บ้านห่างไกล ทีมสำรวจต้องเดินลึกเข้าไปในป่า คืนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่เมื่อเข้าคืนที่สอง เราเริ่มเห็นร่องรอยของสัตว์ใหญ่ เท้ามันใหญ่เกินกว่าจะเป็นเสือธรรมดา แล้วก็มีกลิ่นเหม็นสาบโชยมาไม่ขาด ในคืนนั้นเอง เราจึงตัดสินใจทำห้างไม้สูงขึ้นมา สำหรับใช้เป็นที่นอนเพื่อสร้างความปลอดภัย เมื่อยามสายของวันที่สาม ในขณะที่ทุกคนกำลังเก็บสัมภาระเตรียมเดินทางต่อ ก็มีเสียงปืนดังมาจากลำห้วยด้านล่าง ไม่ช้าก็มีกลุ่มชาวบ้านในสภาพมอมแมม นำโดยชายที่ชื่อนายดวน โผล่มาเจอทีมสำรวจ ชาวบ้านเหล่านั้นมีสีหน้าหวาดผวา พูดจาว่า เรากำลังตามล่าเสือสมิงกันอยู่ ถ้าเจอเมื่อไรจะยิงให้ตาย ขุนคล้อยทำหน้าสงสัย เสือสมิงเหรอ เขาเล่าว่า ชาวบ้านเชื่อว่าสัตว์ตัวนี้ทำร้ายคนไม่เลือกหน้า และจะตามล่าเหยื่อซ้ำได้ หากมันเคยได้ลิ้มรสเนื้อคน จนเหมือนเสือกลายพันธุ์ไปเป็นเสืออาถรรพ์ ชาวบ้านเคยรวมตัวกันมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถปราบมันได้สำเร็จสักที ในคืนนั้นเอง กลางป่าอันเงียบสงัด มีเสียงคำรามดังก้อง พวกเขาอธิบาย